รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยน้ำจิ้มหมูกระทะและน้ำปลาร้าปรุงรสตราโลโบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกวันจันทร์เวลาบ่าย 2:45 แบบนี้นะคะมาพบกับนานาและครอบครัวของเราค่ะที่มาพร้อมสูตรเด็ดๆอยากจะบอกต่อให้คุณผู้ชมที่ชอบทั้งอาหารคาวและอาหารหวานได้ลองนำสูตรของพวกเราไปทำตามกันค่ะกับรายการคาวหวานสำราญใจคาวหวานสำราญใจช่วงของนานาวันนี้จะชวนคุณผู้ชมทำคุกกี้ลาวากับไอศครีมซีอิ๊วดำกันค่ะ คุกกี้ของเราวันนี้ทำง่ายมากๆเลยคุณผ่าครึ่งออกมาโอ้ยมีไส้ช็อกโกแลตลาวาออกมาเยิ้มๆอร่อยมากๆเลยอะรับรองว่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากๆระหว่างคุกกี้ลาวากับไอศกรีมซีอิ๊วดำติดตามชมกันนะ
วันนี้จะมีเหมือนเปี๊ยะเขาเรียกว่า coconut pastries
เป็นแบบว่าขนมเปี๊ยะมะพร้าว
ใช่ค่ะ
ขนมเปี๊ยะของเขาเป็นขนมเปี๊ยะแป้งนุ่มๆใส่ไส้มะพร้าวที่ทั้งหอมและมันอร่อยมากๆเลย บอกได้ว่าทั้งสองเมนูวันนี้แนะนำให้คุณผู้ชมเอาสูตรของพวกเราเซฟเก็บไว้เลยนะแล้วก็ลองเอาไปทำกันดูค่ะติดตามกันได้ในคาวหวานสำราญใจตลอดครึ่งชั่วโมงหลังจากนี้นะจ๊ะ คุกกี้ลาวาอุ่นๆแบบนี้กับไอศครีมซีอิ๊วดำที่ทั้งหวานทั้งหอมทำง่ายมากๆรับรองว่าเสิร์ฟใครก็อร่อย แต่ตอนนี้นานามี2เมนูแสนอร่อยไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้เรามีสาระความรู้ เรื่องเทคนิคการทำคุกกี้ลูกพีชไส้สับปะรดมาฝากกันค่ะ คุกกี้ขนมอบยอดฮิตที่ใครหลายคนชื่นชอบ วันนี้เลยมีเทคนิคการทำคุกกี้ลูกพีชไส้สับปะรดแบบง่ายๆ มาฝากกันค่ะ คุกกี้ลูกพีชมีลักษณะที่กรอบจับกันเป็นก้อนได้ดี ไม่แตกหักง่าย และสอดไส้ด้วยสับปะรดกวนหอมๆ ใครที่ทานก็ต้องติดใจ และยังสามารถทำเป็นของขวัญของฝากหรือทำเป็นธุรกิจได้อีกด้วยส่วนผสมหลักที่ใช้ในเมนูนี้คือแป้งสาลี โดยแป้งที่เลือกใช้คือแป้งสาลีชนิดพิเศษตราบัวหิมะ ที่เหมาะสำหรับทำคุกกี้ เพราะเป็นแป้งสาลีที่มีโปรตีนอย่างพอเหมาะ จึงทำให้คุกกี้ของเรามีลักษณะที่ดี ทรงสวยน่ารับประทาน วิธีทำคุกกี้ลูกพีชไส้สับปะรด ร่อนแป้งสาลีชนิดพิเศษตราบัวหิมะกับเกลือป่นเสริมไอโอดีน และวานิลาชนิดผงให้เข้ากัน เตรียมไว้ค่ะ การร่อนส่วนผสมจะทำให้ส่วนผสมต่างๆ กระจายได้ทั่วส่วนผสมและลดการเป็นเม็ด คนผสมเนยสดชนิดเค็มอ่อนตัวกับน้ำตาลไอซิ่งให้เข้ากัน การคนส่วนผสมด้วยตะกร้อมือไปในทางเดียวกัน จะทำให้ส่วนผสมเข้ากันได้ง่าย เติมไข่ไก่และน้ำหวานกลิ่นพีช คนพอเข้ากัน ตามด้วยส่วนผสมแป้งที่เตรียมไว้ คนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง พักไว้ 15 นาที ปั้นเนื้อคุกกี้น้ำหนักประมาณ 20 กรัม เป็นก้อนกลม วางลงบนถาดรองอบ นำเข้าอบที่อุณหภูมิ 350 องศาฟาเรนไฮต์ นานประมาณ 10-12 นาที หรือจนกระทั่งสุกดี คนผสมน้ำ ส่วนที่ 1 กับสีผสมอาหารสีเหลืองมะนาว และน้ำหวานรสพีชให้เข้ากัน และคนผสมน้ำส่วนที่ 2 กับสีผสมอาหารสีแดงสตรอเบอรี่ และน้ำหวานรสพีชให้เข้ากัน ควานก้นคุกกี้ วางไส้สับปะรดตรงกลาง ประกบคุกกี้อีกชิ้น นำคุกกี้ชุบลงน้ำสีเหลืองและสีแดงอย่างละครึ่ง จากนั้นวางบนตะแกรงพักไว้จนคุกกี้หมาด นำคุกกี้ลงคลุกกับน้ำตาลทรายให้ทั่วทั้งชิ้น ตกแต่งด้วยใบไม้น้ำตาลไอซิ่งให้สวยงาม จัดใส่ภาชนะพร้อมเสิร์ฟค่ะ แค่นี้เราก็จะได้คุกกี้ลูกพีชไส้สับปะรดที่มีเนื้อละเอียดกรอบเบาไม่แตกหักง่าย และสอดไส้ด้วยสับปะรดกวนหอมๆ จากเทคนิคการทำคุกกี้ลูกพีชไส้สับปะรด อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามความรู้อีกมากมายได้ที่ Facebook อุตสาหกรรมแป้งข้าวสาลีไทย TFM ช่วงอร่อยยิ่งกับตัวจริงเรื่องซีอิ๊วกับซีอิ๊วดำหวานตราหัวเรือ คุกกี้ขนมอบทานเล่นชิ้นเล็กๆพอดีคำเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคน วันนี้เราจะชวนคุณผู้ชมทำคุกกี้ที่อร่อยรสชาติไม่ซ้ำใคร และยังมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ของซีอิ๊วดำหวานมาฝากกันค่ะ กับเมนูคุกกี้เนยถั่วซีอิ๊ว วิธีทำ ใส่แป้งอเนกประสงค์ลงในภาชนะ ตามด้วยผงฟู เบกกิ้งโซดา และเกลือป่นเสริมไอโอดีน คนให้เข้ากัน เตรียมไว้ ใส่เนยอ่อนตัวลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำตาลไอซิ่ง ตีด้วยตะกร้อมือจนส่วนผสมเข้ากัน ใส่ไข่ไก่ นมข้นจืด เพิ่มกลิ่นหอมและสีสันให้คุกกี้เนยถั่วสูตรนี้ ด้วยซีอิ๊วดำหวานตราหัวเรือ จะทำให้คุกกี้ของเราน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะจากนั้นตีผสมให้เข้ากัน เติมส่วนผสมแป้งที่เตรียมไว้คนให้เข้ากันอีกครั้ง ใช้สกู๊ปไอศกรีม ตักส่วนผสมคุกกี้ลงบนถาดอบ กดตรงกลาง นำเข้าอบที่อุณหภูมิ 175 องศาเซลเซียส ประมาณ 15-20 นาที บีบเนยถั่วลงบนคุกกี้ วางแต่งด้วยถั่วลิสง จัดใส่ภาชนะ พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนู คุกกี้เนยถั่วซีอิ๊ว ซีอิ๊วดำหวานตราหัวเรือหมักบ่มด้วยวิธีธรรมชาติ 100% ด้วยถั่วเหลืองคุณภาพเต็มเมล็ด สีน้ำตาลทองธรรมชาติ ใช้ปรุงอาหารให้มีสีเข้มและกลิ่นหอม เหมาะสำหรับอาหารประเภทก๋วยเตี๋ยวแห้ง หรือจะต้มผัดซีอิ๊วดำหวานตราหัวเรือขวดนี้ก็กลมกล่อมทุกหยด รสชาติเข้มข้นหอมอร่อยแค่เหยาะเบาๆค่ะ
คาวหวานสำราษใจช่วงของนานาวันนี้จะชวนคุณผู้ชมทำคุกกี้ลาวากับไอศครีมซีอิ๊วดำกันค่ะโอ้โหพูดชื่อเสร็จแล้วดูแปลกเนาะแต่ว่ากินแล้วค่ะอร่อยมากก็เลยอยากจะเอาสูตรมาแชร์กับคุณผู้ชมกันไอศครีมวันนี้ทำง่ายมากๆค่ะอยู่กับนานารับรองไอศครีมอร่อยแล้วก็ทำง่ายแน่นอน วันนี้เริ่มจากการใช้วิปปิ้งครีมแบบผงใส่ลงไป จากนั้นใส่อัมพวากะทิ 100% ค่ะขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นเอง ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนค่ะการทำไอศครีมคือการทำให้ครีมมันแข็งตัวแล้วแน่นอนค่ะถ้าแข็งตัวอย่างเดียวเนี่ยเนื้อมันก็จะแพ็คเป็นก้อนแข็งๆไม่อร่อยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือเราต้องสร้างอากาศด้วยการตีค่ะเวลาตีให้ง่ายที่สุดคุณจะใช้ตะกร้อมือตีก็ได้บนอ่างน้ำแข็งหรือวันนี้นานาลดขั้นตอนค่ะนานาใช้เครื่องตีมือถือง่ายๆใส่ลงไปแบบนี้ คุณจะเห็นเลยว่าเนื้อเขาเหนียวขึ้นตอนคุณตีคุณดูนะนี่ตั้งยอดแบบนี้ soft peak แบบนี้นะคะอยากจะบอกคุณว่าการทำไอศครีมเป็นเรื่องง่าย เราจะใส่ตัวครีมของเราที่เป็นวิปปิ้งครีมกับกะทิลงไปก่อน เนี่ยหนึ่งสูตรของเราได้ประมาณ1พิมพ์พอดีเลยวันนี้นานาทำไอศครีมซีอิ๊วดำค่ะ ซีอิ๊วดำก็ต้องมาสินี่ซีอิ๊วดำหวานตราหัวเรือค่ะวันนี้ ทำให้อาหารมีสีสันน่ารับประทานแล้วก็มีกลิ่นหอมมันเป็นเอกลักษณ์ด้วยนะ จะมีกลิ่นหอมๆของคาราเมลหน่อยๆอ่ะดีมากเลย จากนั้นเนี่ยนะคะเราก็จะเอาเจ้าพายยางของเราเนี่ยค่ะกดลงไปแบบนี้แล้วเขาก็จะขึ้นเป็นลายๆนิดหน่อยแล้วเราก็ปาด ได้ไอศครีมซีอิ๊วดำหน้าตาแบบนี้แล้วนำเข้าช่องแข็งค่ะอย่างน้อยๆ3ชั่วโมงนะคะแล้วก็เอามารับประทานได้เลยจ้ะ เราจะมาทำคุกกี้ลาวากันค่ะขั้นตอนแรกเนี่ยนะคะคุกกี้ลาวาของนานาเริ่มจากการใส่น้ำตาลทรายแดงกับเนยสดค่ะใส่ลงไปตีส่วนผสม2อย่างนี้จนกระทั่งส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันแล้วค่อยใส่ไข่ไก่ลงไปนะคะ น้ำตาลทรายแดงเนี่ยจะมีกลิ่นหอมมันเป็นเอกลักษณ์เลย ส่วนผสมเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะ ปิดเครื่องตีสักครู่หนึ่งปาดขอบอ่างก่อนด้วยความที่เราตีส่วนผสมน้อยค่ะถ้าเกิดว่าเราไม่ปาดขอบอ่างเนี่ยส่วนผสมของเนยกับน้ำตาลทรายแดงจะเกาะอยู่ตรงอ่างผสมของเราทำให้เวลาเราตีเนี่ยมันจะมีส่วนผสมส่วนหนึ่งที่เขาไม่เข้ากัน ไข่ไก่ค่ะ1ฟองใส่ลงไป ถ้าไม่มีเครื่องตีใช้ตะกร้อมือตีก็ได้ ส่วนผสมไข่ไก่เข้ากันกับส่วนผสมเนยและน้ำตาลทรายแดงแล้วขั้นตอนต่อไปเนี่ยนะคะทำคุกกี้ก็ต้องใส่แป้งสาลีสิวันนี้แป้งสาลีที่เลือกใช้ทำคุกกี้เนี่ยนะคะเป็นแป้งสาลีชนิดพิเศษตราบัวหิมะค่ะคุณขาเนื้อเขาเบามีกลิ่นหอมเหมาะกับการทำเค้กเบเกอรี่ชนิดเบาเนื้อแป้งเนียนละเอียดที่สำคัญมีสีขาว หลายคนจะชอบร่อนส่วนผสมก่อนสำหรับนานาเนี่ยไม่จำเป็นเลยเพราะว่าแป้งสาลีของเขาคุณภาพดีมากๆนี่สังเกตแถบสีเหลืองแบบนี้ TFM และบัวหิมะตรงนี้นะคะ วานิลาผงค่ะ ผงฟู และผงโกโก้ speed ต่ำๆก่อนนะจ๊ะ ทำคุกกี้เราจะไม่ตีนานค่ะ ส่วนผสมเข้ากันแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ ใช้พายางของเราเนี่ยตะล่อมอีกรอบหนึ่ง พอส่วนผสมเขาเข้ากันเป็นก้อนแบบนี้แล้วเนี่ยพักส่วนผสมทิ้งไว้15นาทีค่ะจากนั้นแบ่งส่วนผสมคุกกี้ของเราเป็นก้อนก้อนละ40กรัมค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาใส่ไส้ช็อกโกแลตกันช็อกโกแลตก้อนๆเนี้ยคือช็อกโกแลตกานาชค่ะนานาเอาตัว dark chocolate นะคะยี่ห้อที่คุณชอบเลยมา1ส่วนแล้วก็ใส่กับกะทินะคะแน่นอนใช้อัมพวาค่ะครึ่งส่วนวันนี้เนี่ยนานาเอาเจ้ากะทิไปอุ่นจนร้อนแล้วก็เอาเจ้าช็อกโกแลตของเราเนี่ยผสมกับกะทิคนให้เข้ากันจากนั้นทิ้งไว้จนเย็นค่ะแล้วก็สกู๊ปออกมาเป็นลูกๆแบบนี้ลูกละ20กรัมค่ะแล้วเราก็จะเอาเจ้ากานาชตัวนี้มาใส่ไส้กับคุกกี้ที่เราพักไว้คุกกี้ที่เราพักไว้เนี่ยนะคะกดออกมา จากนั้นเนี่ยนะคะเราใส่ไส้เข้าไปตรงกลางค่ะ เจ้ากานาชต้องแช่เย็นนะเพราะถ้าไม่แช่เย็นอ่ะคุณจะหยิบเขาลำบากมากเลยหลังจากห่อเขาเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ใส่พิมพ์แล้วก็อบค่ะ1กานาชต้องเย็น2ห่อให้มิดไม่เช่นนั้นตอนอบแล้วเนี่ยนะคะไส้ของคุณจะทะลักออกมาก่อน จัดทรงให้กลมแบบนี้ได้เลยค่ะก่อนอบเดี๋ยวพอเวลาอบแล้วเขาก็จะขยายตัวออกมานิดนึงค่ะ คุกกี้สูตรนี้ไม่ได้ขยายมากเพราะว่าด้วยความที่เนื้อคุกกี้ของเราเนี่ยนะคะเขาค่อนข้างแน่นอยู่แล้ว จากนั้นนำคุกกี้ของเราเข้าเตาอบนะคะที่อุณหภูมิ 170-175 องศาเซลเซียสค่ะ 12-15 นาทีจนกระทั่งสุกคุกกี้ตัวนี้จะอร่อยถ้าเสิร์ฟอุ่นๆนะคะเราจะเสิร์ฟคุกกี้อุ่นๆกับไอศครีมเย็นๆกันค่ะ คุกกี้ลาวาของนานาเรียบร้อยแล้วอุ่นๆแบบนี้เลยเสิร์ฟคู่กับไอศครีมซีอิ๊วดำของเราแบบนี้นะคะ โอ้โห เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะไอศครีมซีอิ๊วดำนะคะกับคุกกี้ลาวาค่ะ คุกกี้ลาวาอุ่นๆแบบนี้กับไอศครีมซีอิ๊วดำที่ทั้งหวานทั้งหอมอยากให้คุณลองเอาไปทำง่ายมากๆค่ะสูตรนี้รับรองว่าเสิร์ฟใครก็อร่อยทำกินเองก็ได้ทำขายก็ได้เช่นกันนะช่วงหน้าค่ะคาวหวานสำราญใจอาจารย์เมย์กับเท็ดดี้มีเมนูเปี๊ยะมาฝากค่ะคุณแม่บอกว่าเปี๊ยะของเขาเนี่ยเป็นเปี๊ยะไส้มะพร้าวอร่อยมากๆเลยติดตามชมสักครู่เดียวจ้ะ
วันนี้นะฮะคุณผู้ชมมาดูปุ๊บสามารถทำตามกันได้เลยนะครับกับเมนู
ค่ะ
coconut pastry นะครับกัดเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะมีความหอมมันแล้วก็ตัวแป้งอร่อยมากๆ
รับรองว่าอร่อยแน่นอนแต่ตอนนี้นานามีหนึ่งเมนูที่น่ารับประทานมากๆจากผลิตภัณฑ์โลโบมาฝากค่ะ
อร่อยล้ำสมัยมีสไตล์ไปกับโลโบ วันนี้เราจะชวนคุณผู้ชมมาทำส้มตำเมนูยอดฮิตตลอดกาลด้วยน้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตราโลโบที่อร่อยกลมกล่อมครบรสเหมาะมากๆกับการทำเมนูส้มตำที่บ้านมาฝากกันค่ะกับเมนูตำซั่วเส้นเล็กหมูยอ วิธีทำใส่พริกแห้งลงในภาชนะโขลกพอแตก ใส่พริกขี้หนูแดงและกระเทียม โขลกต่อพอแหลก ใส่ถั่วฝักยาว โขลกพอแตกอีกครั้ง ปรุงรสด้วยน้ำเชื่อม น้ำมะขามเปียกและน้ำปลาร้าปรุงรสตราโลโบ ผสมให้เข้ากัน ใส่มะเขือเทศสีดา มะเขือส้ม มะเขือเปราะ มะกอกป่า มะนาว โขลกเบาๆ ใส่เส้นเล็กลวกและหมูยอผสมให้เข้ากัน ตักใส่ภาชนะ โรยด้วยเม็ดกระถิน รับประทานกับผักชีฝรั่ง กะหล่ำปลี ผักบุ้งนา ยอดกระถิน แคบหมู และข้าวเหนียว พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนูตำซั่วเส้นเล็กหมูยอ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ตำซั่วเส้นเล็กหมูยอ ที่อร่อยเหนียวนุ่ม แซ่บซีดแน่นอนค่ะ แค่มีโลโบผู้รู้จริงในการปรุงอาหาร ก็ทำให้เมนูธรรมดาธรรมดา อร่อยล้ำสมัยมีสไตล์แล้วล่ะค่ะ
คาวหวานสำราญใจในช่วงนี้นะครับ กลับมาพบกับผมเท็ดดี้แล้วก็มาหมีอีกเช่นเคยนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับว่าโอ้ยช่วงนี้จะต้องมีขนมอร่อยๆมาฝากกันนะฮะ
วันนี้จะมีเหมือนเปี๊ยะเขาเรียกว่า coconut pastries
เป็นแบบว่าขนมเปี๊ยะมะพร้าว
ใช่ค่ะ
นะครับ จุดเด่นคือยังไงเอ่ย
ก็ไม่ค่อยเคยเห็นนะ
นี่ต้องบอกว่าหาทานยากและไม่ค่อยเห็นนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้นะฮะคุณผู้ชมมาดูปุ๊บสามารถทำตามกันได้เลยนะครับ
ค่ะ
กับเมนู coconut pastry นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะใช้น้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตนะครับ น้ำมันถั่วเหลืองคุณภาพดี สามารถนำมาปรุงอาหารได้หลากหลายนะครับ อร่อยลงตัวเลยที่สำคัญคุณผู้ชมดูครับ สีเหลืองใสบริสุทธิ์แบบนี้เลยนะครับ หลังจากที่เตรียมน้ำมันเรียบร้อยนะครับ อาจารย์เมย์ก็จะตีไข่ไก่กับน้ำตาลทรายแดงให้เข้ากันก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ ใส่เลยนะ3ฟองนะ
โอเค ต้องบอกว่าตอนนี้เราจะทำในส่วนผสมของแป้งที่เป็นขนมเปี๊ยะก่อน
ใช่ค่ะ เพราะมันเดี๋ยวมาเราต้องพักแป๊บหนึ่ง
อ๋อต้องมีพักแป้งอ่ะ
ประมาณ10นาที
ไข่ไก่กับน้ำตาลทรายแดงนะครับ
ค่ะ สูงสุดนะคะ ประมาณ3นาที ให้สปีดเข้ากันก่อนนะคะ
ระหว่างที่เรารอตัวไข่ไก่กับน้ำตาลทรายนะครับคนผสมให้ได้ที่เนาะเราก็จะผสมส่วนผสมแห้งรอไว้เลยนะคุณผู้ชมนะเราจะมีนมผงนะครับใส่เข้าไปเลยนะอันนี้ก็จะแบบหอมๆมันๆ อันนี้มีผงฟูนะครับช่วยนิดนึง
ค่ะ
ตามด้วยเบกกิ้งโซดานะครับแล้วก็มีวานิลาผงนะครับมาช่วยเสริมตัวนมผงนะ
เกลือ
แล้วก็เกลือป่นเสริมไอโอดีนนะครับ จากนั้นเราคนให้เข้ากันก่อนเนาะ วันนี้นะครับเราใช้แป้งเค้กตราริบบิ้นนะครับของ TFM นะครับเป็นแป้งชนิดพิเศษนะครับที่มีการปรับปรุงคุณภาพให้ดูดซึมน้ำและน้ำตาลได้มากกว่าปกตินะครับทำให้ขนมของเราขึ้นฟูนะครับเบาเนื้อละเอียดและก็ไม่ยุบตัวด้วย
3 นาทีได้แล้วนะคะ โอเค ส่วนผสมเขาก็จะ เหมือน sponge เวลาเราตี sponge อย่างนี้นะคะ
ดูไม่ออกเลยว่าเป็นน้ำตาลทรายแดงกับไข่นะ
ใช่ค่ะ โอเค speed ต่ำหน่อยนะคะ
ปิดต่ำนะครับใส่น้ำมันเขียนน้ำมันถั่วเหลืองของมรกตนะครับ
เราก็ ใส่น้ำมัน
โอเค
โอเคเท็ดดี้ใส่แป้งช้อนแป้งเข้าไปก่อน เอาใส่ครึ่งหนึ่งก่อนเนาะ
อ่ะช้อนสุดท้าย
โอเค เวลาใส่แป้งต้อง speed ต่ำนะคะ
ไม่งั้นฟุ้งใช่ไหมครับ เอาละครับทยอยใส่นะครับเขาจะได้ผสมกันได้ง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนะครับ
ค่ะ
เอาละใส่แป้งที่ผสมไว้นะครับจนหมดนะครับคุณผู้ชมจากนั้นก็ความเร็วต่ำๆก่อนเห็นไหมอันนี้ยังฟุ้งอยู่เลย
ใช่ค่ะ
เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้แป้งขนมเปี๊ยะละ
พอเขาเริ่มเข้ากันใช่ไหม speed แรงนิดนึงปิดเครื่องเลยค่ะ
ปิดเครื่องเลยนะครับ
เดี๋ยวมาเขาก็จะแข็งขึ้นนิดนึงเซตตัว เวลานี้ก็ยังติดไม้ติดมือนะคะ พักไว้ประมาณ10 นาทีเดี๋ยวมาเราก็ชั่งออกมา25 กรัมนะคะ
อย่างที่บอกเลยว่าชื่อเมนูก็คือ Coconut Pastry นะฮะเราก็ยังขาดตัวส่วนของมะพร้าวซึ่งก็คือไส้ข้างในวันนี้อาจารย์เมย์จะมาสอนขั้นตอนการผัดไส้มะพร้าวให้หอมอร่อยเลยวันนี้อาจารย์เมย์มีเป็นมะพร้าวขูดมาเลยอ่ะผมใส่ลงไปในกระทะก่อนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ ใช่ค่ะ
มะพร้าวขูดนะครับถ้าเป็นขึ้นทึกก็จะยิ่งดีตามด้วยน้ำตาลทรายแดงนะครับเกลือป่นนะฮะตัดรสนิดหนึ่งนะครับเป็นเกลือป่นเสริมไอโอดีนแล้วก็อาจารย์เมย์ก็อยากให้ทุกอย่างกลิ่นเนี่ยมันคือไปในทางเดียวกันเนาะก็จะมีวานิลาผงเข้าไปช่วยนิดนึงครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ โอเคเราคนให้เข้ากันก่อนนะคะ
ไม่ใช่ว่าผัดแห้งๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะเราจะเปิดไฟนะ
ไม่ใช่ค่ะต้องเปิดไฟค่ะใช่ค่ะ
อ๋อโอเคแต่เพื่อการทำงานที่ง่ายขึ้นคนให้เขาเข้ากันก่อน ผัดจนคือน้ำตาลละลาย
ใช่ค่ะเป็นก็กินเข้าไปที่มะพร้าวหมดเลยค่ะเคลือบมะพร้าว
เคลือบตัวมะพร้าวหมด โอเค
พอเย็นสนิทใช่ไหมคะเราก็นวดกับถั่วกวน
เอามาผสมกับถั่วกวนนะครับอันนี้อาจารย์เมย์จะเตรียมถั่วกวนไว้แล้วคุณผู้ชมหาซื้อเจ้าประจำได้เลยก็มาผสมกับตัวของมะพร้าวที่เย็นตัวลงแล้วนะฮะก็จะได้เป็นไส้มะพร้าวรสชาติเข้มข้นแน่นอนครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ดูสิแห้งเลยนะไม่มีน้ำเลยนะโอเคเราก็ปิดไฟเลยนะ
ครับผม
พอให้เขาเย็น
เอาละครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็คือไส้มะพร้าวนะครับที่เมื่อกี้หมอมีผัดทิ้งไว้เนาะพอเขาได้ที่ปุ๊บให้เขาเย็นตัวลงนะครับแล้วก็อย่างที่บอกอันนี้ก็คือถั่วกวนนะครับเอา2อย่างนี้มาผสมให้เข้ากัน
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ปั้นเป็นลูกๆนะครับแบ่งเป็นลูกลูกละ20
20 กรัม
กรัมก็จะได้แบบนี้อันนี้คือไส้ของเราที่เตรียมไว้นะครับแล้วก็อันนี้แป้งผสมตอนแรกเลยผสมเสร็จปุ๊บต้องพักแป้งไว้นะประมาณ10
ใช่ค่ะ ค่ะ
นาทีแล้วก็แบ่งออกมาเป็นลูกลูกละ25 กรัมจะได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอาจารย์เมย์ทำพร้อมๆกันเลยครับ
ขอถ้วย แป้ง
โอเคต้องมีถ้วยแป้งก่อน step แรกคืออะไรรู้ไหม
นวดแป้งค่ะ
ไม่ใช่ล้างมือ <laughs> ทาแป้งลงบนมือนิดนึงเนาะจะได้ไม่ติด
โอเค ใช่ค่ะนวดอย่างนี้นะคะ โอเค
โอ้พอเขาแป้งเขาเซตนี่สวยเลยนะ
เสร็จแล้ว สวยค่ะ
นี่ใส่ไส้ลงไปตรงกลางนะครับจากนั้นก็ห่อให้เข้ากัน เอาละครับหลังจากที่ห่อเรียบร้อยนะครับปั้นเป็นชิ้นแบบนี้ทาไข่บางๆนะครับแล้วก็เอาตัวเม็ดแตงนะครับมาติด
ที่ติด
เอาละครับคุณผู้ชมครับ coconut pastry นะครับหลังจากที่ทาไข่นะครับแล้วก็ติดตัวเม็ดแตงเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวนำเข้าเตาอบ165 องศาเซลเซียสนะครับประมาณ 10-15 นาทีโอเคครับ
65 15 นาที
เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับกับเมนูของเท็ดดี้และก็หม่ามีในวันนี้นะครับ coconut pastry นะครับนี่ไส้ด้านในยังเต็มๆอยู่เลยกัดเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะมีความหอมมันของมะพร้าวแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวแป้งอร่อยมากๆ ความอร่อยแบบนี้นะครับคุณผู้ชมมาพร้อมกับความสนุกสนานนะครับในรายการคาวหวานสำราญใจสามารถติดตามกันได้นะครับทุกวันจันทร์เวลาบ่าย 2:45 น.ทางช่อง Workpoint TV หมายเลข
23ค่ะ
หรือวันนี้คุณผู้ชมดูอยู่นะครับอยากจะตามไปดูย้อนหลังนะครับเข้าไปดูกันได้เลยนะที่ YouTube ยิ่งศักดิ์ Food TV ครับเข้าไปแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับในนั้นมีอีกหมื่นกว่าสูตรเลยสำหรับวันนี้นะครับขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
คาวหวานสำราญใจช่วงของนานาวันนี้จะชวนคุณผู้ชมทำข้าวมันกะปิกับไก่ทอดค่ะ แรงบันดาลใจของเมนูนี้เนี่ยมันมาจากข้าวคลุกกะปิค่ะคุณคะ
วันนี้เมนูของอาจารย์เมย์ in trend มากๆ ที่สำคัญทำง่ายแล้วก็อร่อยมากด้วยนะครับ นั่นก็คือเมนู
Thai tea cheese ครับ
ชีสเค้กนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็แบบรสชาติเข้มข้นของชาไทยเลย